ด่วนที่สุดนะครับผมสำหรับใครที่เห็นคลิปนี้นะครับผมเข้าไปในส่วนของ Free NFT ด่วนนะครับผมเข้าไปใน Discord NFT ด่วนนะครับผมแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดที่คุณต้องทำนะครับผมก็คือไปกดลงทะเบียนอย่างรวดเร็วนะครับผมอันนี้สำคัญนะครับเพราะว่าอันนี้สามารถเปลี่ยนชีวิตคุณได้นะครับผมโดยที่ไม่ต้องใช้เงินสักบาทเดียวนะครับผมบอกเลยนะไอ้เหี้ยตัวไหนที่แม่งบอกใช้เงินนะครับผมแล้วบอกได้เงินเป็น10 ล้าน100 ล้านพันล้านนะครับผมไอ้พวกเหี้ยเนี่ยแม่งเหี้ยนะครับผม แล้วผมย้ำนะครับผมแม่งระยำด้วยนะฮะ ผมขอหยาบคายนิดนึงนะครับอันนี้ผมบอกเลยนะว่าบางครั้งอ่ะผมทราบนะว่าคุณอ่ะรู้อยู่แล้วคุณเข้าใจอยู่แล้วแต่คุณโลภจนเกินไป พอคุณโลภจนเกินไปปุ๊บอ่ะมันกลายเป็นว่าไอ้พวกเนี้ยมันจะมาหากินกับคุณไง
อืม
พอมันมาหากินกับคุณแล้วไงต่ออ่ะสุดท้ายแล้วพอคุณมีปัญหาปุ๊บคุณก็จะมา เรียกร้องในสิ่งที่คุณ ต้องการให้มันกลับมา ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ถูกไหมล่ะ อันนี้ผมกดก่อนนะฮะแล้วก็เดี๋ยวกดเข้าลิงก์ผมได้นะครับผมอันนี้ผม register เรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งมันน่าจะจับฉลากนะผมว่า อันนี้เป็น whitelist นะครับผมสมัครรายอนุญาตพิเศษนะคอลเลคชันนี้เป็นคอลเลคชัน whitelist นะที่น่าสนใจคอลเลคชันนะครับผมเป็นรายการอนุญาตนะครับของ Free NFT นะครับผมที่เกิดขึ้นนะฮะ ก็ โอ้โหตื่นเต้นลุ้นระทึกสุดๆ นี่นะครับผมอันนี้ผม submit ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ติดตาม follower ให้เรียบร้อยนะครับผมทำทุกอย่างให้เรียบร้อยนะดิจิไดคากุมาแล้วนะฮะ Diary Cargo นะครับผมอันนี้ก็ไป free quest ได้นะฮะ Connect Wallet ตามขั้นตอนของมันนะครับผม บอกเลยนะว่า step by step ที่ผมบอกเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแน่นเปี้ยนะครับผมแน่นปึกนะครับผม Are you real นะครับผมแล้วก็ไม่ต้องใช้เงิน ในบางกรณีนะฮะบอกไว้ก่อน ผมเป็นคนหนึ่งนะครับผมที่ ผมไม่ใช่คนดีอะไรนะผมบอกเลยนะครับผมแต่ผมเป็นคนหนึ่งที่ผมเกลียดมากนะครับผมที่ใครสักคนหนึ่งเนี่ย รังแกคนแก่นะฮะ หรือทำร้ายคนแก่นะ คนมีอายุอ่ะ มันต้องระยำขนาดไหนวะผมถามจริงเหอะมันถึงไปทำร้ายคนแก่ได้อ่ะ ผมถามแค่นี้แหละนะฮะ ไม่ต้องตอบผมหรอกนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตำรวจทหารนะครับผมหรือเป็นควยอะไรก็ตามนะฮะไม่ได้กลัวนะฮะ ถ้าผมกลัวผมไม่ทำหรอกนะเอาตรง ลุงชูวิทย์แก มี ผนังกำแพง เป็นทองแดงใช่ไหมล่ะ ส่วนผมอ่ะ ใจผมอ่ะคือประชาชนทั้งหมด70 ล้านคนเว้ย บอกไว้นะครับผมมันคือตัวผมนะ อันนี้ free mint นะครับผม home ก็จะ มีตัว register นะครับผมไป register ให้เรียบร้อยนะ digivillains นะครับผม submit เรียบร้อยหมดแล้วครับ you are register นะครับผมไว้เจอกันสวัสดีครับ